หน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดพังงาร่วมกันประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 6 เมษายน 2554 นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพร้อมกล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูปโดยมีนายธานีปลูกเจริญนายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยข้าราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมในพิธีที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงา สืบเนื่องจากวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและทรงสร้างกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวในปีพุทธศักราช 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปพระเจ้าอยู่หัวทั้ง 4 พระองค์คือรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 เพื่อประดิษฐานไว้ให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อมาพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นธรรมเนียมปีละครั้งและโปรดเกล้าให้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและมีการย้ายที่หลายครั้งเช่นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ปราสาทและพระที่นั่งศิวาลัยปราสาท ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงโปรดให้ย้ายพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ทั้ง 4 พระองค์มาไว้ที่ปราสาทพระเทพบิดรในวัดพระศรีรัตนศาสดารามพร้อมกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 พระชนกนาถจนกระทั่งในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2461 การซ่อมแซมก่อสร้างและประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง 5 รัชกาลจึงสำเร็จลุล่วงและได้มีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ 6 เมษายนในปีนั้นและต่อมาโปรดให้เรียกวันที่ 6 เมษายนว่าวันจักรี